เสียงอ่านมังคลัตถทีปนีแปลภาคที่หนึ่ง ปูชากถา เริ่มหน้า 71 ข้อ 67 ที่ราชคเหกิระเอกา สาลิเขตปาลิกา ดังได้สดับมา หญิงเฝ้าไร่ข้าวสาลีคนหนึ่ง ในกรุงราชคฤห์ เก็บรวงข้าวสาลีทำข้าวตอกเลี้ยงชีวิต ก็ในที่ใกล้กรุงราชคฤห์มีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่ง ถ้ำนั้นปรากฏชื่อว่าปิปผลิคหา เพราะไม้เลียบต้นหนึ่งมีอยู่ที่ใกล้ประตู <coughs> ท่านพระมหากัสสปะเข้านิโรธสมาบัติสัปดาห์หนึ่งในถ้ำนั้น ออกแล้วตรวจดูสถานที่ภิกษาจารด้วยทิพยจักษุ เห็นหญิงนั้นแล้วได้ถือบาตรและจีวรยืนอยู่ณใกล้ไร่ นางเห็นพระเถระแล้วมีจิตเลื่อมใส เกลี่ยข้าวตอกลงในบาตรพระเถระแล้วปรารถนาว่า ท่านเจ้าข้าดิฉัน พึงมีส่วนแห่งธรรมที่ท่านเห็นแล้ว เมื่อท่านกล่าวว่าขอความปรารถนาที่ท่านตั้งใจไว้อย่างนั้นจงสำเร็จ แล้วหลีกไป ระลึกถึงทานของตนพลางเดินกลับมา ถูกงูมีพิษร้ายเลื้อยออกมาจากโพรงแห่งหนึ่ง กัด ในทางเป็นที่ไปบนคันนา ล้มลงในที่นั้นนั่นเอง ทำกาละแล้วไปบังเกิดในวิมานทอง ซึ่งบริบูรณ์ด้วยนางอัปสร1,000ในภพดาวดึงส์ มีอัตภาพ3 คาวุธ ประดับด้วยเครื่องอลังการพร้อมสรรพ ประดุจหลับแล้วตื่นฉะนั้น นุ่งผ้าทิพย์ผืนหนึ่ง ห่มผืนหนึ่ง ยาวประมาณ12 โยชน์ ยืนอยู่ที่ประตูวิมานอันประดับด้วยขันจอกทอง อันเต็มด้วยข้าวตอกทองห้อยอยู่ เพื่อประกาศบุพกรรม ตรวจดูสมบัติของตน แล้วใคร่ครวญอยู่ด้วยทิพยจักษุว่า สมบัตินี้ เราได้ด้วยกรรมอะไร ก็ได้ทราบว่า ด้วยการถวายข้าวตอกแก่พระมหากัสสปะเถระ นางประสงค์จะทำสมบัติของตนให้ถาวร จึงถือไม้กวาดและกระเช้าเทหยักเยื่อ อันทำด้วยทอง มากวาดบริเวณของพระเถระ จัดน้ำฉันและน้ำใช้ไว้แต่เช้าตรู่ พระเถระเข้าใจว่ากิจนี้จักเป็นกิจที่ภิกษุหนุ่มหรือสามเณรบางรูปได้ทำไว้ ในวันที่สามเปิดประตูออกตรวจดู เห็นเทพธิดานั้นแล้วกล่าวว่า ไปเสียเถิดเทพธิดา ท่านอย่าได้ทำให้เราถูกพวกพระธรรมกถึกในอนาคต จับพัดอันวิจิตรกล่าวว่า ดังได้สดับมาเทพธิดาองค์หนึ่ง ทำวัดและปฏิวัติ จัดน้ำฉันและน้ำใช้แก่พระมหากัสสปะเถระ ตั้งแต่นี้ไปท่านอย่าหลีกมาในที่นี้ นางอ้อนวอนบ่อยๆว่าขอท่านอย่าให้ดิฉันชิบหายเสียเลย พระเถระตบมือได้กล่าวว่า ท่านไม่รู้จักประมาณของท่านเสียเลย นางไม่อาจยืนอยู่ในที่นั้นได้ ได้ยืนร้องไห้อยู่ในอากาศ เรียนว่า ท่านเจ้าข้า ขอท่านอย่าทำสมบัติที่ดิฉันได้แล้วให้ฉิบหายเสียเลย ขอท่านให้ดิฉันทำสมบัติที่ฉันได้แล้วให้ถาวรเถิด พระศาสดา ประทับอยู่ในพระคันธกุฎีในพระเชตวัน ไกลถึง 45 โยชน์ ทรงได้ยินเสียงเทพธิดานั้นร้องไห้ จึงเปล่งพระรัศมีไปประหนึ่งประทับนั่งอยู่เฉพาะหน้าของเธอ ตรัสว่า ดูก่อนเทพธิดา การทำความสังวรนั่นเทียว เป็นหน้าที่ของกัสสปะบุตรของเรา ส่วนการกำหนดหมายว่านี้เป็นประโยชน์ของเรา แล้วทำบุญนั่น เป็นหน้าที่ของผู้มีความต้องการด้วยบุญทั้งหลาย ด้วยว่าการทำบุญนำสุขมาให้อย่างเดียวในโลกทั้งสอง ดังนี้แล้วตรัสคาถานี้ในปาปวรรคธรรมบทว่า ถ้าบุรุษพึงทำบุญไซ พึงทำบุญนั้นบ่อยๆ พึงทำความพอใจในบุญนั้น เพราะการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บรรดาบทเหล่านั้นสองบทว่าปุญญัญเจปุริโส ความว่า ถ้าบุคคลพึงทำบุญคราวเดียวไซ คำว่ากยิราเถนัง ความว่า ไม่พึงงดเสียด้วยเข้าใจว่า เราทำบุญไว้คราวหนึ่งแล้ว พอละด้วยบุญเพียงเท่านี้ พึงทำบุญนั่นซ้ำอีก บทว่าตัมหิความว่า พึงทำความพอใจ คือความชอบใจ ได้แก่ความขมักเขม้น ในบุญนั้นแม้ในขณะทำบุญนั้นให้ได้ เพราะเหตุไร เพราะการสั่งสม คือการพอกพูนบุญ ชื่อว่าเป็นสุข เพราะนำสุขมาให้ในโลกนี้และโลกหน้า ในเวลาจบคาถา เทพธิดานั้นเป็นโสดาบันไปสู่เทวโลก เรื่องราชเทพธิดาจบ แม้การบูชาพระสาวก ก็นำประโยชน์สุขมาให้ และพระศาสดาก็ทรงสรรเสริญแล้วด้วยประการฉนี้ ในข้อนั้นมีเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ ดังได้สดับมาพราหมณ์คนหนึ่ง เป็นลุงของพระสารีบุตรเถระอาศัยอยู่ในกรุงราชคฤห์ พราหมณ์นั้นได้ฟังโอวาทจากอาจารย์ว่า ผู้ใดได้ทำทานด้วยการบริจาคทรัพย์1,000ทุกๆเดือน ผู้นั้นจะไปสู่พรหมโลก ด้วยว่านี้เป็นทางแห่งพรหมโลก ดังนี้แล้วก็ทำอย่างนั้น ได้ทำทานแก่พวกนิครน พระเถระไปสู่สำนักของเขา ได้ยินเรื่องนั้นเข้า จึงกล่าวว่า ทั้งท่านทั้งอาจารย์ของท่าน ไม่รู้ทางแห่งพรหมโลก พระศาสดาของพวกเราพระองค์เดียวเท่านั้นทรงทราบ มาเถิดพราหมณ์ ฉันจักทูลพระศาสดาให้ตรัสบอกทางพรหมโลกแก่ท่าน ดังนี้แล้วก็พาพราหมณ์นั้นมาสู่พระเวฬุวัน ทูลแด่พระศาสดา ครั้งนั้นพระศาสดาตรัสกับเขาว่า พราหมณ์ การแลดูสาวกของเราด้วยจิตเลื่อมใสแม้เพียงครู่หนึ่งก็ดี การถวายเพียงภิกษาทัพพีหนึ่งก็ดี มีผลมากกว่าทานที่ท่านให้แล้วอย่างนั้นตั้ง100 ปี เมื่อจะทรงสรรเสริญการบูชาพระสาวก จึงได้ตรัสคาถานี้ในสหัสวรรคธรรมบทว่า ผู้ใดพึงบูชาโลกิยมหาชน ด้วยทรัพย์1,000ทุกๆเดือนตลอด1 ปี ส่วนผู้ใดพึงบูชาท่านผู้มีตนอบรมแล้วผู้หนึ่ง แม้เพียงครู่เดียว การบูชาของผู้นั้นนั่นแหละ ประเสริฐกว่าของผู้บูชาโลกิยมหาชนนั้น การบูชาตั้ง100 ปีจะประเสริฐอะไรเล่า บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสหัสเสนะคือ ด้วยการบริจาคทรัพย์1,000 บทว่ายัชเชทะความว่า พึงให้ทานแก่โลกิยมหาชน บทว่าสตังคือประมาณ100 ปี บทว่าสมังคือการฝนหนึ่ง ได้แก่ปีหนึ่ง แท้จริงการฝนเรียกกันว่าสมา เพราะวิเคราะห์ว่ายังบุคคลให้คิด คือให้เป็นไปในเนื้อความแห่งบท บทว่าเอกันจะได้แก่ โดยที่สุดพระโสดาบันบุคคลแม้ผู้เดียว บทว่าภาวิตัตตานังได้แก่ มีตนอันเจริญแล้วคือ มีจิตอันพอกพูนแล้วด้วยอำนาจคุณ บทว่าปูชเยความว่า พึงบูชาด้วยอำนาจการให้ภิกษาทัพพีหนึ่ง หรืออาหารพอยังอัตภาพให้เป็นไป หรือผ้าสาดกเนื้อหยาบ บทว่าไสยโยความว่า ประเสริฐกว่าการบูชาที่บุคคลนอกนี้ บูชาตั้ง100 ปี อีกในหนึ่ง ศัพท์ว่ายันเจเป็นนิบาต ลงในอรรถปฏิเสธ อธิบายว่าการบูชาอันบุคคลนั้นบูชาตั้ง100 ปี ย่อมไม่เป็นของประเสริฐเลย ในเวลาจบคาถาพราหมณ์ได้เป็นโสดาบัน เรื่องพราหมณ์หลานของพระเถระก็ดี เรื่องพราหมณ์สหายของพระเถระก็ดี ก็พึงประมวลมาอย่างนั้นเหมือนกัน อามิสบูชายังมีผลมากอย่างนี้ก่อน ก็จะกล่าวไปใยถึงปฏิบัติบูชาเล่า เพราะกุลบุตรเหล่าใด บูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยคุณทั้งหลายของตน คือการถึงสรณะ รับสิกขาบท และสมาทานองค์อุโบสถก็ดี คือปาริสุทธิศีลสี่ก็ดี ใครเล่าจักพรรณนาผลแห่งการบูชาของกุลบุตรเหล่านั้นได้ อันกุลบุตรเหล่านั้นท่านกล่าวว่าบูชาตถาคตด้วยการบูชาอย่างยิ่ง ถามว่าใครกล่าว ตอบว่าพระผู้มีพระภาค แท้จริงเมื่อคราวพระผู้มีพระภาคบรรทมณพระแท่นที่มหาปรินิพพาน เทพยดาในหมื่นจักรวาลประชุมพร้อมกันในจักรวาลนี้ บูชาพระผู้มีพระภาคด้วยสักการะทั้งหลาย มีมาลาทิพย์เป็นต้นแล้ว ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคบรรทมแล้วนั่นแล ทอดพระเนตรเห็นมหาสักการะอันบริษัทผู้ประชุมกัน แต่พื้นปฐพีกระทั่งขอบปากจักรวาล และตั้งแต่ขอบปากจักรวาลกระทั่งถึงพรหมโลก ทำแล้วด้วยอุตสาหะใหญ่ ทรงแสดงสักการะนั้นแก่พระอานนทเถระ โดยในที่ตรัสไว้ในมหาปรินิพพานสูตรแล้ว เมื่อจะทรงแสดงความที่พระองค์ไม่เป็นอันบริษัทนั้น สักการะแล้วด้วยมหาสักการะแม้นั้นแลจึงตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ตถาคตเป็นผู้ชื่อว่าอันบริษัทสักการะ เคารพ นับถือ บูชา นบนอบแล้ว ด้วยสักการะเพียงเท่านั้นหามิได้เลย ดังนี้ มีคำที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดังนี้ว่า อานนท์ อภินิหารอันเราผู้หมอบแทบบาทมูลของพระเจ้าทีพังกรพุทธเจ้า ทำเพื่อต้องการมาลา ของหอม ดนตรี และสังคีตะก็หาไม่ บารมีทั้งหลายอันเราบำเพ็ญแล้ว เพื่อต้องการมาลาเป็นต้นนั้นก็หาไม่ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่เป็นอันบริษัทบูชาแล้ว ด้วยการบูชานั่นเลย ถามว่าก็ในบาลีประเทศอื่น พระผู้มีพระภาคทรงพรรณนาวิบากของการบูชา ที่บุคคลถือสักการะแม้เพียงดอกสามหาวดอกเดียว ระลึกถึงคุณทั้งหลาย ทำแล้วว่าเป็นวิบาก แม้พระพุทธญาณก็ไม่ทรงกำหนดแล้ว เหตุไฉนในบาลีประเทศนี้จึงทรงคัดค้านการบูชาใหญ่อย่างนี้เสีย แก้ว่าเพราะทรงอนุเคราะห์บริษัทอย่างหนึ่ง เพราะพระองค์ทรงมีพระประสงค์ถึงการตั้งอยู่ยั่งยืนแห่งพระศาสนาอย่างหนึ่ง จริงอยู่ ผิว่าพระผู้มีพระภาคจะไม่พึงทรงคัดค้านไว้อย่างนั้นไซ ในอนาคต ภิกษุทั้งหลายก็จะเป็นผู้ไม่ทำศีลและสมาธิให้บริบูรณ์ และไม่ยังวิปัสสนาให้ถือซึ่งห้อง ได้แต่ชักชวนพวกอุปถากทำการบูชาเท่านั้น ก็ชื่อว่า อามิสบูชานั่น ไม่อาจดำรงพระศาสนาไว้ได้ ชั่วกาลแม้เพียงดื่มยาคูอึกหนึ่ง ความจริง วิหาร1,001เช่น มหาวิหารก็ดี เจดีย์1,001เช่น มหาเจดีย์ก็ดี หาอาจดำรงพระศาสนาไว้ได้ไม่ ผู้ใดทำ อานิสงส์ก็มีแก่ผู้นั้นเท่านั้น ส่วนสัมมาปฏิบัติ เป็นบูชาสมควรแก่พระศาสดา เพราะสัมมาปฏิบัตินั้น พระองค์โปรดด้วย อาจดำรงพระศาสนาไว้ด้วย เพราะฉะนั้น ครั้นทรงคัดค้านอามิสบูชาแล้ว จะทรงอนุญาตบูชานอกนี้จึงตรัสว่า อานนท์ ผู้ใดแลเป็นภิกษุก็ตาม ภิกษุณีก็ตาม อุบาสกก็ตาม อุบาสิกาก็ตาม เป็นผู้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง มีปกติประพฤติธรรมอยู่ ผู้นั้นชื่อว่า สักการะ เคารพ นับถือ บูชาตถาคต ด้วยบูชาอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นอานนท์ เธอทั้งหลายในพระธรรมวินัยนี้พึงศึกษาว่า เราทั้งหลายจักเป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง มีปกติประพฤติตามธรรมอยู่ อานนท์ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล ในอันมาในอรรถกถามหาปรินิพพานสูตรว่า พึงทราบวินิจฉัยในพระพุทธพจน์นั้น บุรพภาคปฏิปทา อันเป็นธรรมสมควรแก่โลกุตตรธรรม9อย่างชื่อว่าธรรมานุธรรมปฏิปทา บุรพภาคปฏิปทานั้นโดยความก็ได้แก่พระบัญญัติทางมารยาท คือศีลและสมาทานธุดงค์ได้แก่ สัมมาปฏิบัติ เพียงไรแต่โคตรภูญาณ ลงมานั่นเอง บุรพภาคปฏิปทานั้นแลตรัสว่าชอบยิ่ง เพราะเป็นข้อปฏิบัติสมควร ผู้ใดปฏิบัติประพฤติบำเพ็ญบุรพภาคปฏิปทานั้น ผู้นั้นตรัสว่าเป็นผู้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง มีปกติประพฤติตามธรรม เพราะฉะนั้นบรรพชิต ผู้ตั้งอยู่ในอคารวะหก ละเมิดพระบัญญัติเลี้ยงชีวิตด้วยอเนสนา จึงไม่ชื่อว่า ผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม บรรพชิตผู้ไม่ละเมิดสิกขาบท ที่พระศาสดาทรงบัญญัติไว้แก่ตนทุกข้อนั้นแม้เพียงเล็กน้อย เลี้ยงชีพโดยธรรม จึงชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ฝ่ายคฤหัสถ์ผู้ทำเวรห้า อกุศลกรรมบท10ไม่ชื่อว่าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม แต่ผู้ใดเป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในสรณะและศีล รักษาอุโบสถเดือนละ8 ครั้ง ให้ทาน ทำการบูชาด้วยของหอม และการบูชาด้วยมาลา บำรุงมารดาบิดา และสมณพราหมณ์ผู้ทรงธรรม ผู้นี้จึงเป็นผู้ชื่อว่าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ก็พระผู้มีพระภาคนั้นเมื่อตรัสคำว่าด้วยการบูชาอย่างยิ่ง ก็ชื่อว่าทรงแสดงอรรถาธิบายนี้ว่า ธรรมดาว่านิรามิสบูชา ย่อมอาจดำรงพระศาสนาของเราไว้ได้ เพราะว่าบริษัทสี่นี้ ยังจักบูชาเราด้วยปฏิบัติบูชานี้ตราบใด ศาสนาของเราก็จักรุ่งเรือง ดังพระจันทร์เพ็ญแจ่มอยู่กลางฟ้าตราบนั้น แม้ในกาลก่อนแต่นี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงสรรเสริญปฏิบัติบูชาเหมือนกัน ในข้อนั้นมีเรื่องเหล่านี้เป็นอุทาหรณ์ เมื่อคราวพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย แต่นี้โดยล่วงไป4 เดือนเราจักปรินิพพาน พวกภิกษุที่ยังเป็นปุถุชน ไม่อาจกลั้นน้ำตาไว้ได้ ภิกษุเหล่านั้นเป็นพวกพวกปรึกษากันว่า พวกเราจะทำอะไรหนอ พากันอยู่ในสำนักพระศาสดา ครั้งนั้นพระเถระรูปหนึ่งชื่อติสสะ คิดว่า ข่าวว่าโดยล่วงไป4 เดือน พระศาสดาจักปรินิพพาน ก็เรายังเป็นผู้มีราคะยังไม่ไปปราศแล้ว เรายึดเอาพระอรหันต์ไว้เสียให้ได้ ในเมื่อพระศาสดายังทรงพระชนอยู่นั่นแลจึงควร ดังนี้แล้วไม่ไปสำนักของภิกษุเหล่านั้น และไม่ทำการสนทนาปราศัยกับใครๆ อยู่คนเดียวเท่านั้นในอิริยาบถสี่ พวกภิกษุทูลกิริยาของท่านแด่พระศาสดา พระศาสดารับสั่งให้หาท่านมาตรัสถาม ทรงสดับความนั้นแล้วประทานสาธุการแก่ท่าน แล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดมีความรักในเรา ผู้นั้นพึงเป็นเช่นติสสเถระนี่แหละ เพราะชนทั้งหลายแม้ทำการบูชาด้วยของหอมและมาลาเป็นต้น หาชื่อว่าบูชาเราแท้จริงไม่ ส่วนหมู่ชนผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนั่นแล ชื่อว่าบูชาเรา ดังนี้แล้วตรัสคาถานี้ในสุขวรรคธรรมบทว่า พระขีณาสพดื่มรสวิเวกและรสแห่งความสุข ดื่มรสคือปีติในธรรมอยู่ ย่อมเป็นผู้หมดความกระวนกระวายไม่มีบาป บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าปวิเวกรสังคือรสอันเกิดแต่ความสงัดเงียบ อธิบายว่าสุขอันเกิดแต่ความเป็นผู้ผู้เดียว บทว่าปิตวาความว่า พระขีณาสพผู้ทำกิจมีการกำหนดรู้ทุกข์เป็นต้น ดื่มรสวิเวกแล้วด้วยสามารถทำให้แจ้งโดยอารมณ์ บทว่าอุปสมัสสะได้แก่ พระนิพพานอันเป็นที่ระงับกิเลส บทว่านิทโร ความว่า ชื่อว่าเป็นผู้หมดความกระวนกระวาย เพราะความไม่มีเครื่องกระวนกระวายคือราคะเป็นต้นในภายใน และชื่อว่าไม่มีบาป เพราะไม่มีบาปคือราคะเป็นต้น เหตุดื่มรสทั้งสองนั้น บทว่าธรรมปีติรสังได้แก่ รส กล่าวคือความอิ่มเอิบกัน อันเกิดขึ้นด้วยสามารถโลกุตตรธรรม9อย่าง บทว่าปิวังแปลว่าดื่มอยู่ ในเวลาจบคาถาพระติสสะบรรลุพระอรหันต์แล เรื่องพระติสสะเถระจบ แม้พระอัตตทัตถเถระก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ไม่ไปสำนักของภิกษุทั้งหลายเลย อยู่คนเดียวเท่านั้น ปฏิบัติเพื่อพระอรหันต์จริงๆ พวกภิกษุก็ทูลเรื่องนั้นแด่พระศาสดา พระศาสดาประทานสาธุการแม้แก่ท่านแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายผู้ใดมีความรักในเรา ผู้นั้นพึงเป็นดั่งอัตตทัตเถระเถิด ชนทั้งหลายถึงบูชาเราอยู่ด้วยของหอมเป็นต้น ก็ไม่ชื่อว่าบูชา ส่วนชนผู้บูชาด้วยการปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรม จึงชื่อว่าบูชาเรา ดังนี้แล้วตรัสคาถานี้ในอัตตวรรคธรรมบทว่า บุคคลไม่พึงพร่าประโยชน์ของตน เพราะประโยชน์ของผู้อื่นแม้มาก รู้จักประโยชน์ของตนแล้ว พึงเป็นผู้ขวนขวายในประโยชน์ของตน บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอัตตทัตถังคือ ประโยชน์ของตนแม้ประมาณกากนิกหนึ่ง สองบทว่าปรัตเถนะพหุนาปิคือ เพราะประโยชน์ของผู้อื่นแม้ประมาณ1,000 บทว่านหาปเยความว่า บุคคลไม่ควรพลาดทีเดียว สำหรับคฤหัสถ์ก่อน ประโยชน์ของตนแม้ประมาณกากนิกหนึ่ง ก็ย่อมทำของควรเคี้ยวหรือของควรบริโภคให้สำเร็จได้ ประโยชน์ของผู้อื่นหาทำให้สำเร็จได้ไม่ ก็คำว่าประโยชน์ของตนนี้ พระผู้มีพระภาคไม่ตรัสด้วยทรงประสงค์อย่างนี้ ตรัสด้วยมุ่งกรรมฐานเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้นภิกษุไม่ควรพลาดกิจมีการซ่อมแซมเจดีย์เป็นต้น ซึ่งเกิดขึ้นแก่สงฆ์หรือวัดมีอุปชายวัตรเป็นต้น ด้วยคิดเสียว่าเราจะไม่พลาดประโยชน์ของตน ด้วยว่าภิกษุผู้ทำอภิสมาจาริกวัตรให้บริบูรณ์เท่านั้น จึงทำให้แจ้งซึ่งอริยผลเป็นต้นได้ เพราะฉะนั้นแม้ธรรมนี้ชื่อว่าเป็นประโยชน์ของตนแท้ อันภิกษุผู้ปรารภวิปัสสนาอย่างยวดยิ่ง เที่ยวปรารถนาการแทงตลอดอยู่ว่า วันนี้แหละ วันนี้แหละ ควรพร่าแม้วัดมีอุปชายวัตรเป็นต้นแล้ว ทำกิจของตนแท้ บาทคาถาว่าอัตตทัตถมภิญญายะ คือ กำหนดประโยชน์ของตน เช่นนี้ว่า นี้เป็นประโยชน์สำหรับตัวของเรา บาทคาถาว่า สทัตถัปปสุโตสิยา ความว่า ภิกษุพึงเป็นผู้ขวนขวายขมักเขม้น ในประโยชน์อันเป็นของตนนั้น ในเวลาจบคาถา แม้พระอัตทัตเถระก็บรรลุพระอรหันต์แล เรื่องพระอัตทัตเถระจบ แม้เรื่องพระธรรมรามเถระในภิกขุวรรคธรรมบทก็ควรประมวลมา ปฏิบัติบูชาเท่านั้น พึงเห็นว่าเป็นการบูชาอันพระศาสดาทรงสรรเสริญ และเป็นบูชาอันสูงสุดดังพรรณนามาฉนี้ เหมือนอย่างว่าบรรพชิต ผู้บูชาด้วยอามิตร ไม่ชื่อว่าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมฉันใด คฤหัสถ์จะเป็นฉันนั้นหาไม่ได้ ด้วยว่า คฤหัสถ์แม้บูชาด้วยอามิตร ก็ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุนั้น ในอธิการแห่งธรรมานุธรรมปฏิบัติสำหรับคฤหัสถ์ ในอรรถกถามหาปรินิพพานสูตร ท่านจึงกล่าวว่า ให้ทาน ทำการบูชาด้วยของหอม และบูชาด้วยมาลา ดังนี้ ก็คฤหัสถ์ผู้บูชาด้วยอามิส ชื่อว่าทำตามโอวาทที่พระศาสดาประทานไว้แก่ตน และผู้ทำตามโอวาทชื่อว่าบูชา เพราะฉะนั้นคฤหัสถ์นั้น ชื่อว่าบูชาพระศาสดาด้วยคุณของตน คือการทำอามิสบูชาที่ทำให้สมควรแก่โอวาทของพระศาสดาแล ผู้ใดบูชาสักการะสรรเสริญสัตบุรุษมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ผู้สูงสุดเข้าถึงความเป็นผู้ควรบูชาตามลำดับ ด้วยการไม่เสพคนพาลและด้วยการเสพบัณฑิตตามที่กล่าวมา ผู้นั้นย่อมประสบประโยชน์สุขดังพรรณนามาฉะนี้ ผู้ใดบูชาเหล่าอสัตบุรุษซึ่งตรงกันข้ามกับสัตบุรุษนั้น ผู้นั้นย่อมประสบทุกข์ ในข้อนั้นมีเรื่องเหล่านี้เป็นอุทาหรณ์